ผมขนม
มอบภารกิจคิวละห้าบิตจริงปะเนี่ย เฮ้ยมีคนไอ้นี่กับเพลด้วย แกรู้ไหมเวลาบนอย่างเงี้ยยิงไม่ได้ยิ่งกว่าเดิมอีกอะเฮ้ยแปลกแปลกแปลก
ไปไปไป ย้ายแพรวมันได้ยิง เดี๋ยวมันรวย
ไปจะไปกันเดี๋ยวเริ่มเลย Sheriff
เฮ้ยผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยโอ้แต่เมาส์
เอ้า
เอ้า
เตน่าอยู่ back site
เฮ้ย เย้ยร้ายไม่ทัน
Back site back site
พี่แพรวมันได้แล้วพี่แพรวมันได้คิวแล้ว
หลบไม่พ้น
อยู่ไหนอะ
ฟลาเวอร์ เจ็บ
เฮ้ยเกือบเก็บไป ทำไมไม่ซื้อ skill วะ
ไม่รู้ใครเห็นไหม
นี่ขนาดไม่มีปืนนะเนี่ยเฮ้ยคุณ ChaPraew ยังไม่ซื้อ Vandal เหรอ
ได้ได้ได้ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้อ่าไหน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 
ไหนเป็นยังเป็นยัง
ตัวมันถูทีกัน มันชมพูไง มันแบบ
ใช่มัน
เป็นยังไง
for in love
เออแบบยิงมันก็จะแบบปุ๊กปิ๊ก
เออ
มันจะแบบว่า
ปุ๊กปิ๊กนะ
มันจะมีแบบปุ๊กปิ๊ก
มันจะแบบมันจะแบบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมันจะแบบ
มันจะแบบ
อะไรอะ
มันจะ
มันจะเป็นแบบว่า
หัวใจวิงวิงใช่ไหม
เออใช่
โอเคมันจะปุ๊กปิ๊กนะมันจะมี smoke ไหม
ไม่มีสิบวิ
ขวาใกล้ถอยถอยถอยมาถอยมา อาร์ตหนึ่งคน ชีชี
ทำไมไม่เห็นวะ
มีใกล้นะ
แอลออนรัวๆเลย แบบมีคนอัดฉีด
เออ
เฮ้ย
สโมกกันหน่อย
ทำนะ
มีตัวเดียว
โอ้โหสองตัวนั่งขี้อยู่ลอง อยู่อยู่ L ลอง L ลิง L
ยิงให้ไม่ทัน
อยู่ L ลิงสองตัวเลย B ลิงไม่ใช่ L ลิง เอ้ย เอ้าอยู่ขวาแพ้พอหูอื้อ อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
ได้ได้ได้
เดี๋ยวก็ได้
ตัวนึงตัวนึงอ่ะพายิงยิง
โดนตูดอีกแล้ว
เลย
อุ้ยฟลาเวอร์
ขอบคุณเอ้าขอบคุณบอลเล่นโย
อะไรวะเนี่ย
ฟอลโล่พอดีเลย
ขอบคุณอ่ะ
เป่าเหินไปไหนก็ไม่รู้
ดีนะยิงตายอยู่เมื่อกี้
ไม่งงอ่ะงง
โอ้โห เป็นแสนเลย
น้ำคุณนะ
โอ๊ย
เฟดรถ
อ๋อ
เสร็จรู้ดีเสร็จรู้ดี
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ลึกอะ
ลึก
อุ๊ย
อะ
ในไซส์ ลิงลิง เอลิง
วู้ฮู้เก็บสี่เก็บสี่อันนี้เก็บสี่อันนี้เก็บสี่
เออ โอ้ยติดตัน
ฮอหนึ่งฮอหนึ่ง
นีออนเข้าหอไปแล้วนะ
รอรอก็ได้รอก็ได้ฮอกับตรงเนี้ยคนหนึ่ง
โอ้โหนีออนเข้ามาแล้วข้างล่างแกใต้ขาแกนะ ถ้าลองขาขวาเข้านีออน โอเคไม่มีแล้ว มีอยู่
เขาอยู่ข้างบนเหรอ
อย่าเอาเว้ยเอาเว้ย นี่มันเดินไปไหนวะ
กด E reposition ได้นะแก
อยู่ไหน
ข้างในนั่นแหละ
อันนี้ช่วงหนังอินเดียใส่ดีตัวเนี้ย
แพ้ไม่เป็นไรคิวให้หมด
แม่งเป็นหนังอินเดียเหี้ยเลยอ่ะ
เออเอาเอ็ดก่อน
เอ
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 อ
อ
ได้ห้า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 ได้
อ
นับจริงด้วยนับจริงด้วย
คลิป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 
นับหกได้หกได้หกได้หก
เวลาต้องเดินคุณนายติดแง่งอยู่
อัดนายอัดตีใส่มัน ลุย จังหวะนี้แหละ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
เหลือสองแล้วเหลือหนึ่งแล้ว
เอาหูดวง
เอ้ยบ้านบ้านลิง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 ตัวท้ายอยู่ลิง
อุ้ย
นับสาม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 นับ
เฮ้ย
มีคนคุมดาบไม่หยุด
อีกสาม
โอ้ยตาม
เลย ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายตัวรถ
วางวางตัวดึง
เจ็ดหก
เฮ้ยเรากลับมาชนะได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ยพลิกเฉยเลยอ่ะ
<laughs> พี่กูยิงได้ต้องสามสิบตัวเก ทำไมในแรงไม่เห็นยิงได้เลยวะ แน่พออัดฉีดหน่อย เอ็ม วี พี เออ เมื่อกี้ได้ไปกี่บิตอะ ใช่เมื่อกี้ได้ต้องร้อยห้าสิบบิตหรอ ใช่ร้อยห้าสิบห้าขอบคุณร้อยห้าสิบห้าบิตครับ